แม่
ไหนล่ะลูกหลาว่าจังใดตกลงใจไป
การบวชเรียนลุยตั้งหักบ่พร้อมอย่ามากอมให้ตามใจต่อยแม่ ให้ไอ้เสี่ยงระบวชแทนข่อยใจจังไดก็ก็ต้องเอาเมียให้มันได้อีกจังหนึ่งก็กำลังมวนอยู่อีแม่เจ้าเห็นบ่เห็นบ่นั่นเมื่อแรงเห็นบ่
อันใด
โอ้ย อันเว้าเลี้ยงแนวแห่แนวงั้นแนวเสพเนาะแห่กงกฐินอ้อมบ้านเมื่อแรงเนี่ย เอออันนี้พอสุภาพแล้วก็หามาจัดมาได้หยังไรแม่ได้กองเหย้าตี ฮะ ได้กองเหย้าคณะหยังล่ะแม่ โอ้ยอยากโยกตะตุงตวงน้ำเด้เนาะ เฝ้าแห่แต่แต่ร่วมกันกับเทศแต่ทั้งเทศทั้งแห่นี่แหละก็จะยาวทั้งธรรมะให้เบิ่ง <laughs> นั่นล่ะอันว่าก็ว่าเสียบ่ไปเอาดอกอีพอสุภาพก็ได้ แต่ว่าหันทนคว่ำจมแม่แก้วมานี่บ่ได้ ก็เลยไป
เป็นจังใดกระบวชให้เบียสเปียงลูก
คอยบ่บวชดอกให้เสี่ยงแล้วบวชแล้วแม่คอยบ่บวชเอาเงินมาจะเว้าลำไล่หลาย
เอ้าเจ้าเป็นอย่างเดี๋ยวนี้
ปุ่นโม่เขาถ่ายจะปุ่น
นี่ สิคิดยัง
ว่าต้องมาเอ้ยเห็นบ่เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ข่อยหัวพะนะหัวกับมันหัวหน่อยๆปะบางสามปองเนี่ยมันก็กับมากาวมาสามปองมันก็จะพ่อปะบ่พะนะ
อ๋อ
เอาบักสามเคเด้อพะนะว่า
โอ้ยจะสะเบาเรื่องนั่นเรื่องนี้ทดลูกหลาสิมาคิดหยังต่อตั้งแต่อายประสงค์ใจให้บวชแท่นจังใด อายก็ยังบวชแล้วจนสึกออกเป็นเสียงยังแต่โตละท้องเอ้ยสิเกียงหยังกับอายเดี๋ยวนี้บวชซะเนาะลูกเนาะ
แม่ ก็จะว่าผมบ่พร้อมให้ไอ้เสี่ยงเราบวชก่อนบ้องจะบวชมาสิกมาแล้วก็เป็นเสี่ยงวันนี้บวชก็ไปเขาแล้วว่าสิเป็นพระฉันตัว คอยสิรับอาสาเองดอกนะ
โอ้ย
เฮ็ดหน้านั่นนะ ขั้นคอยอยู่เฮ็ดหน้าปีนี้แม่เจ้าไปเลยได้แม่เด้อ ไปร้านขายของเลยได้แม่เด้อ
ไปหยังไปหยัง
พุ่นแล้วไปร้านก่อสร้างไปซื้อไปสั่งเสาปูนมาเติมกันจะหกเสาได้แม่เด้อ
โอ้คันลูกได้เฮ็ดหน้าวะติ
เออมาปลูกเล่ากันอีกยังอีกหลังนึงคอยว่านั่นมันบ่มีหมองไส้หรอกเขากันคอยได้เฮ็ดหน้านั่น
อ๋อ
ถามแม่แก้วมานี่ว่าคอยเจ๊งขนาดไหนว่าจะเพียงเดียวเนี่ย
ว่าจังใดก็บ่เอาเว้าจังใดก็บ่พร้อมใจก็อ่อนเหมิดปัญญาว่าจังใดละบุญตาบวชซะเป็นหยังแท่นน้องเมนี่ปองใจล้น
เออคอยว่าบวชดอก นั่น
บวชจากคนผู้หนึ่งอยู่
บทสบายนี่จะมาเจียงใส่ตะข่อยไหล
เมจากอายเพิ่นยากคู่รับปากเพิ่นไว้แล้วจักสิเว้าว่าจังใดบวชให้แม่สะบุญตาเอ้ยน้องเจ้าเขาบ่บวชดอก
เรื่องการบวชสิบวชแทนน้องก็บวชได้อยู่ดอกแม่แต่ว่าน้องนี่เบิ่งแล้วคือสิบ่บวชให้เจ้าดอกเนาะ
นั่นละ ข่อยบ่บวชดอกก็เสี่ยงแต่ว่าข่อยจอบตั้งแต่แห่อย่างเดียวข่อยหนฟ้อนอย่างเดียว
โอ้จอบแต่แต่แห่ เออบ่ยากกะสันอ้ายก็สิบวชแทนก็ได้ท่องมาเอ้ยแม่เอ้ยสำบายใจไว้เด้อบัดนี้เด้อลูกสิรับปากบวชให้แม่เพื่อเป็นการบ่เสียหน้าครอบครัวไทเฮา